สาขาสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพ ตอนนี้กำลังจะขึ้นสะพานแขวนสะพานพระราม
หนวดเจ้ามัน
เด็กมันไม่เคยขึ้นสะพานแขวน
เกิดเอาลูกตุง เอาลูกตุงมาก้าวกรุงเดี๋ยว เอาลิงมาปล่อยตุง
เห็นไหมเห็นไหมบนบนออกมานี่เนี่ยนี่เก๋เก๋ธนาคารเห็นไหม นี่นี่สะพานแขวน สะพาน พระรามเก้า
Is is the friend friend นะโมมาเร็วนะโม มาเร็วเรามาถึงกรุงเทพกันแล้วนะคะ ทำการแก้บนเป็นที่สำเร็จพานโมมากรุงเทพแล้วค่ะกรุงเทพโดยสวัสดิภาพ
ว้าว
คือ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 ตึกสำนักงานใหญ่ทำไมมันสูงเหยียดคว้าอย่างนี้นะโม อู้นี่ขึ้นระบาดเฟ้นเลยนะโม นี่มันได้แอนนะบอก นี่มันเฟ้นอยู่ตรงไหน
นี่ว่าเจ้า
มันเฟ้นแต่ตรงนี้แล้วข้างนู้นก็อีทำปือบ่ เนี่ยสะพานแฟน พระพระรามเก้าไว้บนนี้
โอ้เรือไททานิก
หวา
นี่แม่น้ำเจ้าพระยา
เนี่ยพานะโม
เห็นตัวกรุงเลยครับทุกคน
แม่น้ำเจ้าพระยา
ไททานิกมั้งมี
ฝั่งนู้นเขตพระรามสามก็เรียก
ชาว
ไททานิกไททานิก
ฝั่งนู้นสีลม
สีลมอันเนี้ยฝั่งเนี้ย
พระประแดง
พระประแดง
ข้างบนนั้นมีระน้ำกันเหรอ
ยาวยาวสะพานแขวน
มันดูเรียนไรข้างบนนั้นมีระน้ำ
โอ้นะโมชอบไหมนะโม ฮะนะโม
เห็นตัวกรุงเลย
แม่แม่ทำไม
ชิดลมพระรามสี่ แจ้งวัฒนะ
หนูตึกอะไรหนูตึก
อันนั้นตึกอะไรแต่มันเป็นกระจกมัวๆแน่หน่อยหน่อยไหนนั่นยายกูกินกับป้ายัง
<laughs> คลิปนี้เป็นการพานโมมากรุงเทพครั้งแรกนะครับตื่นเต้นมาก
เดี๋ยวเราจะไปลงดินแดง
เห็นแค่ตึกก็ตื่นเต้นแล้วค่ะไม่ต้องไปเที่ยวไหนแล้วค่ะนโมดูแต่ตึกอย่างเดียวค่ะตอนนี้
จะไปดินแดงแล้วไปไปออกพระรามเจ็ด
เออ
ไปออกพระราม
ตื่นไหมตื่นไหมนโม
ไปออกพระรามเจ็ดไปไปแบบบางใหญ่บ้านเพื่อน
บ้านลุงกรกังฟู ต้องกินใหญ่
หมวดทองแดงมหากรกังฟู เอาพอเลยนะ